อย่าเล่นอย่าเล่นเอา ยกเข่าสูงๆเฮ้ยทำไมแบบเนี้ย
เอาพี่ชิมไม่ได้กลับเหรอ
ทำไมอย่างเงี้ยยกเข่ามาข้างหน้าลูก เออ สูงๆครับ
เองเดินเราสี่มามาก
มาวินไปอยู่ช่องหนึ่งครับลูก
ไปช่องหนึ่งดิ
อ้าวแล้วอาชีพไม่ได้ไปด้วยเหรอ
สงสัยวันเกิดเพื่อนมั้งครับผมเห็นอยู่
ยกเข่ายกเข่ากระแทกป้าง ไม่แรง
วันเกิดพี่เส
พี่เส ใครพี่เซน
พี่เส
พี่เส พี่เซนเหรอ
พี่เสตัวเล็กสุดในกลุ่มแล้ว
อ๋อเป็นมวยเอาโอเค ไปเลยสามรอบ ปิดการ์ดนี้จะเปิดการ์ดเออ ตกแรงแต่สะโพกครับ ครับ แทงเข่าลึกแทงเข่าลึกดิ เออ ปิดการ์ด
ตรงนี้ครับพี่มันแดง
เอาอีกรอบหนึ่งใช้
อยาก
โอเคมันจะแดงขึ้น
มียันครับครู
ใช่ป่ะ
หายแล้วครับผมก็มียัน
อยากเตะได้แบบนั่นอ่ะ
ปิดการ์ด
ไอ้
ปิด
เขาชื่ออะไรนะที่เป็นของ USA อ่ะ
พี่รู้จักคนชื่ออีชานไหม
ไปเร็ว
ที่เป็นนักเทควันโด
ใครวะ
ทำได้ทุกท่าเลยครับ
ฮะ
ทำได้ทุกท่าเลยครับเขาชื่ออีชาน
มั่วมีอยู่คนหนึ่งที่ทำได้ทุกท่าเขาชื่อ
อ๋อเกาหลีใช่ไหม
ครับ
ไป
อ๋ออันนั้นเจมีตอยเปล่า
ปิดการ์ดการหลัง
ดันสะโพกเข้าไปหน่อยลูก
แกนหลังแกนหลัง แกนหลัง
ทำได้เหมือนกัน
ล็อกเนี่ย
ดันสะโพกเขา
พี่ทำได้
สูงหน่อย
อยากทำได้เหมือนกัน
สูงเพิ่มอีกทำดีแล้ว
แต่มันทำไม่ได้อะ
back kick พร้อม
พี่อยากให้เราอยู่ต่างชาติค่ะต้องมาแบบ
ทำไม
ไป เฮ้ยอย่าเปิดสะโพกอย่างนี้ ไปปึ๊บหมุน อย่างนั้นแหละเอานาวินลองทำครับมา เนี่ยเห็นไหมมาสาม
แบ็คแบบนี้เลยนะ
โอ้ย ถึงเราจะมา3 วันใช่ไหมแต่ถ้าเรา back kick ได้โคตรเท่เลยปึ๊บหมุนไปด้านหลังยกขา
ผมได้เล่น
เออเอาแบบนี้ก่อนปึ๊บหมุนยกเข่า ขาเหยียดตึงเลยยกเข่ามองก่อนมองก่อนมองก่อน ปึ๊บยก
ไปแบบ
เออไม่เป็นไรเอาปึ๊บ
ไม่
มันใช่ที่ไหน
เนี่ยแค่ตรงเดี๋ยว อะไรเนี่ย หมุนปึ๊บยก ไปเอา round kick ก่อนดีกว่า เอา round kick ดีกว่า ยกเข่าแล้วเตะวาง เอาแต่สะโพกยก
เดินทำไมอ่ะ
เออ วางหน้าดิปึ๊บหมุน ยก
จะไม่เห็นคนสวิงทำอย่างเงี้ยสวิงเสร็จปุ๊บเอาขามันติดหัวเขา
เข่า เออ
อ๋อครูจะได้เขาที่ไหนนะ
พับแล้วก็เตะเราพับเตะเราจนเขาล้มอ่ะ
ยกเลย
สวิงไม่น่าเลยนะแล้วเขาก็
ซ้ายซ้าย ซ้าย
ลาว
สะโพกลง
แล้วก็มาทางนี้
เดี๋ยวมั่ว
เวลาขาข้างไหนออกอ่ะกด
มันไม่มีคนทำอ่ะ
มี
สะโพกเออให้ตรงดิเฮ้ย
ไอ้ที่มันมีเข้า
ไป กระโดดเข้าก่อนสเก็ตเข้าแล้วแบ็ค
อะไรวะ
พี่จ๋า เฮ้ยไว้อย่ามาดิเขาดิ
สูงครับสูงงั้นแหละ
มันรู้
อยากลองคัดเองไหม
เออ
เองก็เตะที่ทุกวัน
เออ
ลาเวนอย่าเพิ่ง
เข้าไป
เอาเราคิดก่อนเอาเราคิดให้เป็นก่อนมานี่มา
เราคิดกันแล้ว
อากาศ ยังไม่สวยเลยอากาศ
พี่ตีซ้ายค้างไว้เดี๋ยวพี่เอาคัดเอาแค่10
อะไรยกเข่าขึ้นมายกเข่าขึ้น
นาที
เออเนี่ยเท้ายังจิ้มอยู่เลย
พี่เองเอาใช่ปะ เสร็จปุ๊บ
แบเท้า
วางลงปุ๊บแบบว่า
อย่างนั้นแหละพี่มาเองเลย
ที่
มา
มาเองเลย
ฝั่งนี้มาอากาศยกเข่าขึ้นไปข้างหน้า
มันก็
เออสูงเข้าเข่าด้วย ยกเข่าไปข้างหน้าก่อน
เป็นอย่างนี้เราลองคัด
เข่าไปยก เออแหละปึ๊บยกเข่า
ซ้ายมา ซ้ายมาก่อน
ปึ๊บยก
เอาไม่ติด
นี่
อ๋อแล้วพี่ก็เตะใช่ไหม
อย่าเบียด อย่าเบียดไม่เอาเนี่ยยกเข่าเนี่ยยกเข่าทำแล้วพี่
ไม่ค่อยนะ
แพ้
พี่
พี่ แม่ไข่ไหม
รอบ
อันนี้เราสาม
ครูบอกว่าอย่าพูดเวลาเราซ้อมอยู่ อากาศครับ สวย เอา
หน้าผม
โอ้ตาย
เหมือนที่เลย
เปิดฝ่าเท้าหน่อยกลับเลยกลับเลยรออะไรเราพี่
ต้องบล็อกเลย
เอาพี่ไม่อ่อนแอ ลุกขึ้น
อ่อนแอตรงไหนครูเตะมันดังป๊อกเลยอ่ะ
เนี่ยอ่อนแอเนี่ยแค่เตะนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ดังป๊อกเลย
แพ้
พี่
ครูจะสอบ
แม็กไข่ยังไงนะ
นี้เหรอ
แม็กไข่ยังไงนะ
อาจารย์ปฏิบัติแต่ไม่ต้องสอบครูด้านะ ย่าต้องสอบอาจารย์นะครับแล้วก็แค่ ทำบัตรไป อ่ะ อ๋อ แต่ครูย้ายด้วยต้องสอบครูด้าจะไปสอบน้องใน ที่ อะไร มันจะมีสายแดงสอบเหรอ เดี๋ยวดูก่อน ที่ทำของครูด้าเสียเวลา
เตะสองดังป๊อกเลย
อ่ะขอทดลองเส้นไม่ยืดเลยไม่ใช่ของครูด้าตา
เหมือนกันนะ
อ่ะอากาศ เช็คดูโทรศัพท์ ลาว เช็ค กระโดดเข้าไปก่อนเข้าไปปุ๊บเช็คเตะอันนั้นเราที่ธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับพร้อมเช็คเตรียม
ตายเลยอ่ะ
ไม้ไปนี้มา ชี้ไปนู้นก่อน พร้อม ไป เอสะโพก วางหลังคืนไป ปึ๊บ เอสะโพกเยอะ ให้เร็ววางให้เร็ว ไปปึ๊บ วางหลังครับวางหลังครับ
น้องมันแบบ
สองคนนั้นเตะราวคิกก่อนเตะราวคิกก่อนหน้า
ออกแรง
ไบเอสะโพกเยอะ อัตกาเตะราวธรรมดาพอก่อนสูงเลยหัวดิ เลยหัว พร้อม สวนแม่ไม่สวนศอกอันนั้นเลยหัวสองคน วางหลังลูก เช็คปึ๊บเข้า กันแล้ววางให้เร็ว วางหลังลูก
ทำไมมันแปลกๆอ๋อมันไม่ใช่ขาพี่ที่ไหนนี่เอง
ปึ๊บไป
เนี่ยแล้วก็
สูงตีลังกาแล้วมีกอดตรงหน้า
เรา เราคิดสูงๆเราคิดหัว
ไป บล็อก chop kick แน่นๆเดี๋ยวเขามาเราคิกบล็อกให้ได้ เราคิกเตะหัวขอหัว ฟุตเวิร์กกระโดดเข้าก่อนแล้วก็หัว
อาวินหัวอาวินหัว หัว
อ่ะพี่ไปเป็น
วางหลัง ข้างไหน ด้านไหนแล้ว
เวกาสลิ
มือบล็อกอย่ามือพับเข้าใช่เตะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยไปเตะ
ทิมสูงหน่อยทิมหัวสูงสูงหน่อยเอ็นตัว
พี่มือเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยพี่ก็โดนหัวดิโป้งเนี่ยพี่กันใช่ไหมพี่กันแล้วพี่เตะมา เช็คไว้พร้อมมา1 2 3ปึ๊บ
เดี๋ยวรู้ว่าเขาไปมาไปมา
อย่าบล็อกดีๆไป
เริ่มถอยแล้วเขาก็ลาถอย แล้วกันมัน
ล็อกไว้ พร้อม เช็คโมโจมานี่มา
แต่นี่แหละ
ไม่ใช่
อะไร เอางี้ดีกว่าครับ สามคนที่อยู่ด้วยกันเลยค่ะสามคนที่อยู่ด้วยกันเอามันใหญ่ไป วิ่ง สามคนนี้ไปดื่มน้ำครับ พี่ดื่มน้ำครับ